ตอนนี้การเมืองไทยอยู่ในจังหวะที่มีความสุ่มเสี่ยงมากนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาฝ่ายค้าน5พรรคก็ประกาศจับมือกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะพี่สำราญพรรคประชาชนภูมิใจไทยไทยสร้างไทยพลังประชารัฐแล้วก็พรรคเป็นธรรมค่ะ
โอ้โห5 พรรคพอดีนะนี่หลายเสียงนะรวมกันแล้วนี่นะ
หลายเสียงสิคะ200 กว่าฝ่ายค้านก็เดินหน้าในการตรวจสอบรัฐบาลซึ่งเมื่อกี้ฟัง
200 กว่า
อาจารย์ชูศักดิ์ก็ยืนยันว่านายกคงไม่ลาออกใช่ไหมคะแล้วภาคประชาชนเขาก็เดินหน้าตรวจสอบกันต่อเหมือนกันนะ
คืออาจารย์ชูศักดิ์ก็ค่อนข้างเชื่อว่านายกจะสู้ต่อแต่ก็ไม่แน่นะคุณหมิวเปลี่ยนใจนาทีสุดท้ายก็ได้
ค่ะ เมื่อกี้เข้าไปเช็คใน Facebook คุณอุ๊งอิ๊งเพิ่งจะอัปเดตเป็นภาพ cover โอกาสประเทศไทย
ไม่ใช่โอกาสใหม่นะ
โอกาสประเทศไทย
<laughs> ถ้าโอกาสใหม่นั้นเป็นเรื่องพรรคการเมืองนะฮะ
เหมือนจะเดินหน้าต่อ ไม่รู้ส่งสัญญาอะไรหรือเปล่านะ
คือโฟกัสตอนนี้ก็อยู่ที่สภา
ค่ะ
เป็นหลักนะเพราะว่าเปิดสมัยประชุมแล้ววันนี้ ประชุมกันวันแรกนะฮะแต่นอกสภานะก็อาจจะเย็นลงนิดหนึ่งแต่วันก่อนคุณจตุพรพรหมพันธ์ประกาศว่ากลางสิงหาอาจจะชุมนุมใหญ่
ชุมนุมใหญ่อีกรอบค่ะ
เราจะไปตรวจสอบกันนิดหนึ่งว่านอกสภาวันนี้เป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้างทำเนียบ ยังมีเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ยังปักหลักอยู่นะคุณหมิว
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะคุยกับคุณพิชิตชัยมงคลนะคะแกนนำคปท.ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิชิตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีน้องหมิวแล้วก็พี่สำราญนะครับถามนิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อวานเห็นภาพไปปรากฏอยู่ที่ชลบุรีไปมอบของให้กับกองทัพอะไรครับเมื่อวาน
เมื่อวานมา มอบให้กับหน่วยซิลนะครับพอดีทาง อาจารย์ลัคนาดิษยสดิตนี่
อ๋อ
มีความประสงค์นะครับจะมอบ งบประมาณนะครับ1 ล้านบาทให้กับทางกองทัพเรือนะครับซึ่งก็พอเล็งเห็นความสำคัญของหน่วยซิลก็เลย เป็นตัวแทนของคณะรวมพลังแผ่นดิน นะครับแล้วก็อาจารย์ลัคนานะครับแล้วก็มีพี่สมศักดิ์โพสายสุข
ครับ
พี่จันดินเลิศบุตรพี่อมรรัตนานนท์แล้วก็ตัวแทนของพวกเราเนี่ย
อ๋อ
มามอบเงินให้กับทางหน่วยซิล1 ล้านบาทนะครับ
อันนี้คนละส่วนกับที่ของอาจารย์ปานเทพมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินไอ้ที่วันก่อนโน้นที่ประกาศยอด28 ล้านบาทใช่ไหมคนละส่วนกันนะ
คนละส่วนครับพอดีทาง อาจารย์เห็นว่ายังมีฝ่ายปฏิบัติงานที่ บริเวณชายแดนที่นอกเหนือจากกองทัพภาคที่
ครับ
2นะครับก็เลยบริจาคสมทบแยกต่างหากแต่ก็ได้คุยกันหารือกันภายในคณะนะครับเนื่องจากว่ายอดที่เข้าทาง ASTV เราก็ประกาศไปก่อนหน้านี้ว่าจะให้ทางกองทัพภาคที่2นะครับก็ต้องรักษาคำพูดกันว่าเป็นของกองทัพภาคที่2
จะไปมอบกันเมื่อไหร่ครับ
ยังหารือกันอยู่ครับเพราะว่า
อ๋อโอเค
ทางกองทัพภาคที่2เขาอยากได้เป็นอุปกรณ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการนะครับหาซื้ออุปกรณ์นะครับก็จะได้แจ้งกำหนดการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับครับ
คุณพิชิตคะล่าสุดวันนี้คุณแพทองธารเข้าถวายสัตย์ในเก้าอี้รัฐมนตรีวัฒนธรรมแล้วนะคะแล้วภาคประชาชนจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไหมคะ
ก็สิ่งแรกคือเราก็ค้านไม่เห็นด้วยเลยนะครับ
ครับ
คือคุณแพทองธารแยกสถานะตัวเองจากความผิดไม่ได้ สิ่งที่คุณแพทองธารพูดเป็นความผิดที่ต้องรับผิดชอบส่วนตัวส่วนบุคคลถึงแม้จะพักการทำงานจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ความผิดที่ต้องรับผิดชอบ
อืม
ก็ยังอยู่คงตัวอยู่เฉพาะตัวดังนั้นเนี่ยจะมาศรีธนญชัยอ้างว่าเป็นรัฐมนตรี ว่าทำแล้วไม่ต้องรับผิดชอบไม่ได้หรอกครับศาลสั่งให้ตำแหน่งนายกต้องรับผิดชอบแต่ความผิดมันยังคงอยู่ดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยพวกเราก็ไม่เห็นด้วยนะครับเป็นลักษณะที่ ใช้เลี่ยงกฎหมายกันแบบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นชนวนที่ พี่น้องประชาชนไม่พอใจอย่างมาก นะครับคือคุณไม่มีความรับผิดชอบเลย นะครับทั้งความรับผิดชอบในการขอโทษก็ไม่มีนะครับพอถูกศาลสั่งก็เลี่ยงมาเป็นรัฐมนตรี วัฒนธรรมแบบนี้นะครับมันซึ่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ
ทีนี้นี่วันก่อนคุณจตุพรประกาศว่าจะชุมนุมใหญ่เดือนสิงหาคมคล้ายๆรอสถานการณ์ให้มัน ขมวดหรือยังไงหรือว่าเราจะมีการเคลื่อนไหวอะไรก่อนหน้านี้ไหม
ก็ก่อนหน้าจะถึงเดือนสิงหาเนี่ย
ฮะ
ก็จะเป็นเวทีที่เคยประกาศไว้ว่าต่างจังหวัดก็จะจัดใหญ่ให้ครบตามภูมิภาค
ครับ
นะครับจังหวัดใหญ่ นะครับเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ก็มีการหารือกันแต่ยังไม่เป็นข้อสรุปอุปกรณ์ที่เราจะไปมอบให้แม่ทัพภาคที่2เนี่ย
อืม
อาจจะไปมอบที่ปราสาทตาเมืองธมนะครับ
ครับ
พอวันที่มีการมอบก็อาจจะตั้งเวทีใหญ่กันที่จังหวัดสุรินทร์กัน นะครับในวันที่ประกาศไปมอบเลยนะครับเพื่อให้พี่น้องในอีสานใต้ได้แสดงพลังกันอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
นะครับส่วนเดือนสิงหาเราก็ประเมินว่าสถานการณ์มันน่าจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับทั้งคดีหลายคดีรวมทั้งสถานการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ฮะ
คุณแพทองธารก็น่าจะขมวดเข้ามาดังนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ประเมินกันว่าสถานการณ์ทางการเมืองในเดือนสิงหาปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนเนี่ย
ฮะ
อาจจะเข้มข้นกันพี่น้องอาจจะต้องแสดงพลังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
คือจุดยืนโอเคแหละเท่าที่ฟังก็คือรวมพลังแผ่นดินก็ให้นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยลาออกแต่ตอนนี้ในศาลก็ได้สั่งให้หยุดทำหน้าที่แล้วนี่ การชุมนุมใหญ่การขยับเขยื้อนใดๆนี่ เราจะแยกแยะยังไงดีว่าไม่ใช่แรงกดดันต่อศาลหรือไม่ได้ไปทำให้สถานการณ์มันกดดันมากขึ้น แยกแยะยังไงครับ
ไม่ ผมว่าไม่ได้ไปกดดันศาลนะครับข้อเสนอของพวกเราข้อเรียกร้องของพวกเราคือหนึ่ง
ครับ อืม
คุณแพทองธารลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไขสองคือพรรคร่วม
อืม
ถอนตัว
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยข้อเรียกร้องสองข้อยังไม่ได้เกิดการปฏิบัติโดยทางการเมือง
อืม
ต้องใช้คำนี้นะครับความรับผิดชอบทางการเมืองของคุณแพทองธารยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ ครับ
การที่ฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่อันนั้นเป็นกระบวนการทางกฎหมาย
ทางกฎหมายใช่
แต่สิ่งที่มันเหนือกว่ากระบวนการทางกฎหมายคือความรับผิดชอบทางการเมืองที่นักการเมือง
อืม ครับ
ทุกคนต้องยึดถือต้องปฏิบัติดังนั้น
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การกดดันศาลหรือไม่แยกแยะดังนั้น
ครับ
ธงของพวกเราก็ยังเป็นสองข้อนี้อยู่ดี
ก็ชัดเจนนะจะไป
นะครับ
การ
โทษคุณน้องเหมียวจะไปพรรคร่วมพรรคไหนอีกไหมบ้างไหมก่อนหน้านี้ไปรวมไทยสร้างชาติมาแล้ว
ไปครับไปครับยังต้องไปพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ชาติไทยพัฒนากันอยู่นะครับซึ่งก็ อาทิตย์หน้าคงจะได้กำหนดกิจกรรมว่าเป็นวันไหนนะครับหลังจากที่สภาเปิดแล้วเนี่ยก็คงจะได้ขยับเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งเรื่องการติดตามนโยบาย ที่ส่งผลกระทบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายคาสิโน นะครับที่ยังค้างสภาถึงแม้จะเลื่อนออกไปแต่ก็ยังไม่ได้ถอนเนี่ยนะครับแต่ก็ยังรวมทั้งการนิรโทษกรรมที่พยายามผลักดันขึ้นมาก่อนว่าอาจจะต้องสุดซอยหรือไม่ยังไงมันจะกลับมาแบบเดิมหรือไม่ดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังเป็น ในส่วนของติดตามนโยบายด้วยนะครับที่จะไปพรรคร่วมรัฐบาล
การชุมนุมใหญ่นี่มีโอกาสปักหลักพักค้างบ้างไหมคะ
อนาคตนะ
ยังอยู่ที่สถานการณ์นะครับอยู่ที่สถานการณ์นะครับยังกำหนดกันไม่ได้เพียงแต่ว่า
อ่า
ก็ อย่างที่บอกแล้วครับหนึ่งการติดตามเรื่องนี้มันเป็นสองกรณีนะครับหนึ่งคือกรณีของความรับผิดชอบที่คุณแพทองธารต้องรับผิดชอบต่อคลิปหลุดสองคือ ติดตามในเชิงนโยบาย นะครับถึงแม้สมมติว่าคุณแพทองธารลาออกจริงตามข้อเรียกร้อง แล้วก็พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีคุณชัยเกษมเป็นนายกอยู่แล้วยังดำเนินนโยบายที่พวกเราไม่เห็นด้วยอยู่เช่นคาสิโนเรื่องนิรโทษซอยมันก็จะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนชุมนุมเหมือนเดิม
ครับ อืม อืม อืม
ดังนั้นจะขับเคลื่อน จะปักค้างหรือไม่เนี่ยก็สองประเด็นเนี้ยสองผนวกนี้ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ความเข้มข้นในการชุมนุมกลับขึ้นมาอีกนะครับ
อย่างก่อนหน้านี้คนในรัฐบาลก็เหมือนจะปรามาสว่าก็เป็นม็อบเรียกทหารเรียกร้องให้มีการรัฐประหารแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้คนออกมาชุมนุมมากขึ้นไปอีก
ฮะ
ไม่ละครับผมข้อเรียกร้องมันง่ายมาก
ฮะ
นะครับเป็นข้อเรียกร้องที่อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญมากแล้วก็เป็นข้อเรียกร้องที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยชัดเจนว่าให้นายกรัฐมนตรีลาออกคงสภาไว้ให้สภาเลือกกันใหม่
ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย ข้อกล่าวหาเรื่องของรัฐประหารบ้างอะไรบ้างคงไม่มีน้ำหนักนะครับแล้วก็คงไม่ได้เรียกทหารออกมาสิ่งที่เราเคลื่อนไหวสนับสนุนกองทัพคือการปกป้องอธิปไตย
อืม
นะครับนี่คือจุดยืนที่สนับสนุนกองทัพนะครับให้ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย
ครับ อืม
ส่วนเรื่องระบบสภาเรื่องการเมืองก็ว่ากลไกตามรัฐสภาดังนั้น คงจะไม่ไปเพิ่มน้ำหนักให้การรัฐประหารทั้งสิ้นซึ่ง
ครับ
แกนนำทุกคนก็ออกมาแถลงข่าวยืนยันชัดเจนแล้วว่าไม่เอารัฐประหารนะครับ
ค่ะ
คือนายกคนใหม่ตามสภาเลือกจะเป็น ชัยเกษมอนุทินพีรพันธ์นี่ไม่ขัดข้องแล้วแต่
ไม่ขัดข้องครับ
อืม
เพียงแต่ว่าจุดยืนของรัฐบาลชุดใหม่ถ้ามีนายกคนใหม่ก็อยู่ที่ว่าจุดยืนเขาจะคงเรื่องนโยบายที่สุ่มเสี่ยงต่อไปหรือไม่
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันยังมีประเด็นผูกว่าใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องยืน บนความสุ่มเสี่ยงเชิงนโยบายหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศ อีกหรือไม่
อ๋อ
นะครับถ้า
ครับ
จับสิ้นไปมันก็อาจจะไม่เป็นเงื่อนไขในการชุมนุมนะครับ
โอเคครับเอาตามนี้ก่อนนะคุณพิชิตครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณพิชิตชัยมงคลค่ะแกนนำคปท.ค่ะ
ก็คุณตั้มนะครับก็ดูกันอีกทีก่อนอื่นตอนนี้ลุ้นกันระทึกแล้วครับว่า อุ๊งอิ๊งจะลาออกไหม สู้จนหยดสุดท้ายไหมน้องหมิว
เท่าที่ประเมินแล้วคิดว่าน่าจะไม่ลาออกนะพี่สำราญนะ
ฟันธง ใช่ไหม
แต่ถ้าไม่ลาออกก็อย่างที่เราคุยกันแหละว่ามันจะกลายเป็นตราประทับไหมล่ะที่จะส่งผลต่อคดีอื่นๆมีคนบอกว่าการที่ยังคงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยคือกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาไง
ผมว่า บาดเจ็บเยอะนะ ใช่
มันส่อชัดว่าเอาก็ ยังเดินต่อ
ผมเนี่ยยังเอะใจว่า สุดท้ายน่าจะลาออก นี่คาดหมายนะ
ค่ะ
คาดหมายนี่ยั่วน้องหมิวให้แทงสวนหน่อย
<laughs> แล้วฝ่ายค้านล่ะพี่สำราญคิดว่าไงตอนนี้ฝ่ายค้านเขาดูผนึกกันแน่นนะวันนี้เขาเปิดตัวฝ่ายค้านใหม่ไงภูมิใจไทย
เนี่ย5 พรรคใช่ไหม
ใช่
ทีนี้นี่ คือพรรคประชาชนเนี่ยแบะท่าแล้วแหละวาทะคุณเท้งเนี่ยนะ ก็บอกว่าคือจะใช้ทุกเสียงของพรรคเนี่ยนะให้เป็นประโยชน์ให้เป็นทางออกของบ้านเมือง แต่ของเขาก็คือหมัดเหล็กอยู่ตรงที่ว่า ไปแก้รัฐธรรมนูญ
แต่ตั้งเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยก็เหมือนจะเกิดเดดล็อกไหม
มันผมว่ามันยิ่งฟังดูแล้วมัน
<chuckles>
deadlock แท้ๆ
เออ แล้วการเมืองไทยมันจะยังไงต่อคะเนี่ย
พอ deadlock ปั๊บเนี่ยเขาอยากให้ยุบสภา
อ่าฮะ
โดยพรรคประชาชนนะ
แหมก็แน่สิเขาไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
มันก็ต้องเลือกกันอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
คุณชัยเกษมก็ตอนนี้ก็ให้สัมภาษณ์หลายช่องแล้วนะ
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ที่ คุณดนัยให้สัมภาษณ์ช่องเรา ให้สัมภาษณ์ช่อง8พรุ่งนี้อาจจะไปช่องโน่นช่องนี้นะ
ให้สัมภาษณ์ช่อง 8
เป็นไปได้นะถ้าคุณชัยเกษมขยับตัวบ่อยนี่แสดงว่าอาจจะมีสัญญาณจากสทร.จากนายใหญ่ก็ได้
เริ่มเปิดตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หรือไม่ <laughs> กักไว้หน่อยว่าใช่หรือไม่
ก็พรรคเพื่อไทยก็ใช้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุ้มนะคะ
เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นเนี่ยนะโอ้โหผมว่าคุณทักษิณคุณสทรคงไม่ happy
แต่อย่างที่เสแมววิเคราะห์เมื่อวานนะว่าการเมืองไทยช่วงนี้มันก็ต้องจับตาเพราะว่าสทรเองก็มีคดีอย่างเมื่อวานก็ไปสืบพยานคดี112
แล้วจบเร็วด้วยนะ
แล้วก็วันนี้อีกใช่ค่ะ3วันนะคะ
เนี่ย
วันนี้อีกวันหนึ่ง
1 2 3นี่วันนี้เท่าไหร่ในวันนี้3
ใช่วันนี้วันที่3
อันนี้คือพยานฝ่ายโจทก์
ใช่ค่ะ
สัปดาห์หน้ารัวๆพยานจำเลย10 ปากใช่ไหม
การเมืองไทยจะยังไงต่อวันนี้ภาพนี้คือนายกเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เนื่องจากตอนนี้ท่านประธานเกิดอุบัติเหตุทำให้ความจำเสื่อม ผมในฐานะรองประธานบริษัท จะดำรงตำแหน่งแทนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เมื่อไหร่จะตายสักทีวะมึง ทุกสิ่งทุกอย่างของมึงจะได้เป็นของกู